ใช้งานง่ายๆเลยจ่ายไฟแรงกว่าตัวนี้เฉยเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบวกๆอันนี้ก็เป็นวงจรที่ไปยังรถไฟฟ้าเนาะไปดูขนาดสายบางทีเลือกได้เลย สิบหก สิบ แปด สิบสาม โอ้โห แล้วต่อด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More มาดูเรื่องที่เป็นประเด็นกันหน่อยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นไปเสียบชาร์จตามที่พักต่างๆ ไปแอบชาร์จไฟหรือว่าใช้ที่ชาร์จไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าใช้ตัว Emergency Charge ได้ไหมเอาไปเสียบมันจะระเบิดหรือเปล่า แล้วก็ใช้อันไหนดีใช่ไหมของเรานี่ก็ถ้าเกิดว่ามากับรถเทสลาเลยเนี่ยไอตัว Mobile Charger มันจะอยู่ที่ หมื่น บาทเลยนะไอตัว Wall Connector นี่มัน หมื่นเก้าพัน เองเฮ้ยทำไมมันต่างกันนิดเดียว แล้วตอนนี้มันก็มีขายตามตลาดเยอะมากๆเลยใช่ไหมไอตัว Emergency Charger หรือว่า Mobile Charger เนี่ยตั้งแต่ราคา สามพัน หกพัน สี่พัน มีหมด เดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าจะใช้ตัวไหนดี หรือว่าจะเลือกซื้อของ Original หรือว่าของใน Shopee Lazada เนาะอันนี้ก็ยังชาร์จอยู่เลยที่ชาร์จอยู่ที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นของ
Okay.
Wall Charger Original ของ Tesla ตัวนี้ ตอนนี้เราชาร์จอยู่ใช่ไหมในแอปเขาก็จะแสดงมาเลยว่าใช้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ แอมป์สองร้อยสี่ โวลต์เนาะแล้วก็กำลังไฟตะกี้ ห้า กิโลวัตต์ ตอนนี้เหลือ สี่ กิโลวัตต์ใช่ไหมแล้วก็เวลาเนี่ย สิบ ชั่วโมงถึงจะเซตเอาไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเต็มนั่นเอง อ้าวทำไมมันช้าขนาดนี้ โอ้โห แต่ละวันมันก็ไม่เต็มสิ อันนี้ต้องบอกก่อนเราเนี่ยใช้ไฟเฟสเดียวนะ ปกติแล้วอ่ะมันจะ max อยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเดินสายแยกหรือว่าขอไฟ สาม เฟสก็จะได้อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้จริงก็ประมาณ เก้าสิบ นั่นแหละ อ้าวถ้างั้นก็ใช้เป็น mobile charger หรือว่า Emergency Charge ดีกว่าหรือเปล่า ไม่ต้องไปเสียหมื่นกว่าบาท ไม่ต้องไปเสียค่าเดินสายไฟ เสียค่าช่าง เสียขอการไฟฟ้ารวมก็เกือบครึ่งแสนใช่ไหมโอเคมันอาจจะมีราคาเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ในระยะยาวยังไงตัว Wall Charger ก็ดีกว่าในหลาย ๆ ด้านนะ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากจะติดตั้งหรือว่ามีงบจำกัดก็นี่เลย
Okay.
ถ้าเกิดว่าไปซื้อรถ Tesla วันแรกเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาไอ้ตัวนี้หรือเปล่า Mobile Charger เขาเรียก Mobile Charger นะ มาไขข้อสงสัยกันหน่อย Emergency Charge ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่เขาเรียกเหมือนกัน คือฟังจากชื่อแล้วมันเฉพาะตอนฉุกเฉินหรือเปล่าใช้ดีไหมใช่ไหมตัวเนี้ยก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะ เสียบชาร์จข้ามคืนก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นที่ชาร์จหลักก็ได้
Okay.
ขอแค่ไอตัวปลั๊กที่มาเสียบ หรือว่าสายไฟที่เดินมาตามบ้านเนี่ยได้มาตรฐานก็พอเดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกกันนะ ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ หมื่น บาทเนาะก็นี่ข้างใน <laughs> เดี๋ยวเอาไปชาร์จอยู่ ก็จะมีตัว connector แล้วก็ไอตัวที่เสียบกับรถยนต์นั่นเอง ข้อดีของตัวที่ชาร์จ Original Tesla เลยเนี่ยแน่นอนมันได้มาตรฐานอยู่แล้ว สายไฟหนา แต่ตัวนี้จะไม่มีสายกาวมาให้นะ ของ Original เขายังไม่ใช้สายกาวเลยเป็นไง ก็จะเป็นอันนี้นั่นเองนะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยก็คือสายมันยาวมากแทบไม่ต้องใช้ปลั๊กพ่วงอะ่ะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือดูโคตรพรีเมียม
Okay.
ถ้าเกิดว่าใช้กับรถเทสลาเนี่ยเขาก็สามารถกดตัวนี้ก็เนี่ยมันจะมีtouch screen ตรงเนี้ยสามารถกดเปิดปิดพอร์ตชาร์จได้ง่ายๆเลย แล้วก็ตัว connector ของเขาเอ้ยชึบ สามารถดึงออกมาแล้วก็ใส่เป็นแบบว่า power plug ก็ได้นะ ตัวนี้สามารถหาซื้อแยกได้ เผื่อเราไปเจอที่ไฟมันแรงๆ แล้วอยากจะใช้ power plug ก็เสียบไปจากตัว connector ตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะโอเคนี่มีตัวล็อกค่อนข้างแน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดเลย หนึ่งหมื่น บาท ก็ถ้ามีงบก็แนะนำนะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ข้อเสียหรือว่าตัวที่ สามสี่พัน มันชนะก็คือเขารองรับไฟอยู่ที่ สิบสอง แอมป์นะไอตัว ที่มันเป็น wall charger ของเราเนี่ยสามสิบสอง แอมป์มันลดลงมากกว่าครึ่งครึ่งเลยเนาะแล้วเวลาชาร์จเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ถ้าเกิดว่าใครใช้รถทุกวันอาจจะไม่พอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ทุกวันเนี่ยยังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วเวลาการใช้รถครั้งหนึ่งเพื่อนๆก็ไม่ได้ขับออกจากบ้าน
Okay.
หนึ่งร้อย ขับกลับมาบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดเนาะมันก็อาจจะหลงเหลืออยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จข้ามคืนเนี่ยเราไปใช้ไปต่างจังหวัด สามสี่ วันเนี่ยชาร์จตัวนี้ข้ามคืน สามสี่ วันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวันเนาะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะประหยัดงบมาหน่อย หรือว่าอยากจะได้ที่ชาร์จแรงขึ้นนี่เลยเทสลาเฮ้ยเพราะเราก็ใช้อยู่นะอ่ะตัวนี้ก็มันจะราคาถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเลยแล้วกำลังไฟหรือว่าชาร์จเนี่ยได้แรงกว่า
Okay.
original ของ Tesla อีก แถมตัวนี้เรื่องความปลอดภัย safety โอเคไอตัว Tesla มัน safety อยู่แล้วตัวสำหรับกับรถนะ ซึ่งรถเนี่ยมันฉลาดมากไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือตัวรถเนี่ยมันปรับแรงดันปรับกำลัง หรือว่าอุณหภูมิเกินนิดหน่อยเนี่ยมันก็ตัดการใช้งานแล้วนะเนี่ยเราจอดไว้อย่างเงี้ยบางทีมันก็ตัดไปนะ แต่รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ชาร์จให้กลับอัตโนมัติเลย แต่บางทีมันก็ไม่ชาร์จกลับมาให้นะ แล้วใช้ mobile charger ของตัว Tesla เนี่ยมันไม่สามารถปรับแอมป์ได้ใช่ไหมก็คือ สิบสอง แอมป์เนี่ยมันก็จะดึงมาจากไฟบ้านหรือว่าที่เราเสียบอะไอที่เป็นห่วงก็คือตรงนี้แหละมันจะต้องได้มาตรฐานนะ ไม่ใช่สายไฟตัวเนี้ยแน่นอนไอ้สายไฟตัวเนี้ยมันได้มาตรฐานแต่ไอ้เต้ารับที่เราไปเสียบอะไม่รู้ไอ้ข้างในเนี่ยมันมีทองแดงอยู่ สองสาม เส้นหรือเปล่าหรือหรือว่าขนาดสายมันเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะ แต่ยังไงเราก็ไม่สามารถไปแงะเต้ารับไปดูขนาดสายบางทีมันอยู่ในท่อ พี วี ซี เนาะเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็น สาม คูณกี่ square มิลถ้างั้นเราก็นี่ก็จัดของ Tesla มาซะเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เขาสามารถปรับตัวแอมป์ได้ตั้งแต่ แปดสิบ สิบสาม สิบหก แอมป์เลยนะเขาก็จะไม่ไปดึงไฟจนเยอะเกินไปสำหรับตัวที่พักอาศัยของเราเนี่ยหรือถ้าเกิดว่าเรามั่นใจและสายไฟหรือว่าเต้ารับอะไรเนี่ยมันได้มาตรฐานแล้วก็ปรับ max อยู่ที่ สิบหก แอมป์ก็ยังได้ ซึ่งมากกว่าของ
Okay.
Original Tesla ที่ สิบสอง แอมป์อีกนะ ทีนี้เวลาชาร์จไฟเนี่ยมันก็จะเต็มเร็วขึ้น แล้วก็ได้กระแสไฟที่เยอะขึ้นนั่นเอง และนี่ก็จะเป็นตัว Product ของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ แต่ก่อนอื่นเขาจะมีรุ่น สิบหก แอมป์กับ สามสิบสอง แอมป์นะ ถ้าเกิดว่านี่เลือกรุ่น สิบหก แอมป์มาแบบเราเนี่ยตัวปลั๊กที่เสียบ inlet เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับปลั๊กไฟบ้านทั่วไปเลยอันนี้ไปเสียบตามที่พักหรือว่าไปเสียบอะไรอย่างเงี้ยต้องขอเขาก่อนนะ แต่ของเราเนี่ยเสียบบ้านของเราเองใช่ไหมเราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้ตัวอะแดปเตอร์ตัวเต้ารับหรือว่าตัวกำแพงที่เราไปเสียบเนี่ยมันรองรับหรือเปล่า
Okay.
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสายไฟมันก็จะไปไม่ถึงอย่างตัวนี้ มันก็สายค่อนข้างสั้นนะบอกตรงสู้ของตัว original ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เราก็มีปลั๊กพ่วงใช่ไหมนี่อย่างยาว แล้วเราก็จะต้องมาเลือกปลั๊กพ่วงก่อนจำเป็นต้องใช้จริงๆก็อย่างเช่นตัวเนี้ยมัน total สิบ แอมป์นะครับผม แล้วก็มีมอกอย่างน้อยก็ต้องมีมอกแล้วก็ maximum สอง พันสามร้อย วัตต์หรือว่า สองจุดสาม กิโลวัตต์เท่านั้นเอง แล้วก็รองรับ สิบ แอมป์เฮ้ยโหมันน้อยกว่ามาตรฐานนะก็คือตัวเนี้ยมันสามารถปรับให้เหลือ แปด แอมป์ สิบ แอมป์ก็ทำได้นะครับผมอย่างตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ก็ไม่แนะนำถ้าเกิดเรามีตัวเลือกก็อย่างนี้ดีกว่านี่ฮาโคเขาก็จะรองรับถึงตั้ง สิบหก แอมป์เลยนะเขาก็จะเขียนมาเลยด้านหลังนะครับผมแล้วก็ตัวมอกก็มีมาเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นตัวนี้ที่เราพกเอาไว้ติดรถเทสลาอยู่แล้วสายโคตรยาวนี่มีมอกรองรับถึง สิบหก แอมป์แล้วก็ max อยู่ที่ สามจุดหกแปด กิโลวัตต์เลยนะ ก็ว่ามันมันดันไปได้ประมาณ สาม ได้ สี่ เพราะมัน max มาอยู่ที่ตัวนี้เท่านั้นเอง ก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ตัวของเทสลาแล้วเราปรับ สิบหก แอมป์ไปเลยเนี่ยมันก็จะดึงไฟเท่าที่เขาดึงได้นั่นแหละเขาก็จะไม่ไปดึงจนสายไหม้นะในตัวเขาเนี่ยก็จะมีตัววัดกระแสวัดแรงดันอุณหภูมิ แล้วก็บอกจำนวนโวลต์เลยว่าตอนนี้ใช้อยู่เท่าไหร่ก็มอนิเตอร์แบบ real time ก็จะเป็นข้อดีของตัวที่มีหน้าจอบอกมาเลย แต่ของ Tesla ไม่มีอะไรบอกมาเลยใช่ไหมไม่ต้องห่วงแน่นอนมันอัจฉริยะเกินกว่าที่เราจะคาดคิดอยู่แล้วเขาก็ดูอยู่แล้วว่าไอ้ต้นทางเนี่ยมันจ่ายไฟมาได้ max เท่าไหร่เขาก็จะดูดไปได้ประมาณเท่านั้นแหละโอเคมาดูใช้งานกันหน่อยดีกว่าครับผมไป
ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่นะนี่ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับผมในแอปเนี่ยเขาก็โชว์มาอ่ะเดี๋ยวให้ดูเป็นตรงนี้แล้วกัน สิบเอ็ด ชั่วโมง ห้า นาที เอาเรื่องเลยไหมแดดค่อนข้างร้อนเนาะอันนี้แล้วแต่อุณหภูมิด้วยกำลังไฟที่ได้อยู่เนี่ยก็จะเป็น สี่ กิโลวัตต์เนาะไฟที่เข้าเนี่ยก็จาก ยี่สิบสี่ แอมป์ทับ สามสิบสอง ก็เราตั้ง max ให้เขาเนี่ยเข้าได้ที่ สามสิบสอง แอมป์ซึ่งตัวเทสลาเขาเนี่ยฉลาดมากเลยนะเทสลาเขาคือคำนวณไฟที่จะเข้าตัวรถอยู่แล้วนะเขาจะปรับแรงดันปรับกระแสปรับความแรงอยู่แล้วแต่ไอพัสดุหน้างานหรือว่าไอปลั๊กที่เสียบสภาพอะไรอย่างงี้ก็ควรจะทำให้ดีนั่นแหละแล้วอย่างสุดท้ายแรงดันที่ได้ก็ สองร้อยสี่ สองร้อยห้า โวลต์เนาะของเราก็ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นแหละโอเคอันนี้จะเป็นของ Tesla เป็นแบบว่า wall charger นะแต่ของเราเนี่ยไม่ได้เดินไฟสามเฟสจะเป็นการเดินไฟหนึ่งเฟสคือไม่ได้มาบ่อยอ่ะเราก็เป็นบ้านสวนนะเดี๋ยวค่อยไปลงทุนเอาบ้านที่อยู่อาศัยดีกว่า
แล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้ที่ชาร์จของ Tesla กันหน่อยดีกว่าเห็นชื่ออันนี้ก็คือใช้ได้กับทุกแบรนด์เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็น Tesla ตัวสเปคของเขาเนี่ยจะจ่ายไฟอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลวัตต์สำหรับ สิบหก แอมป์เนาะแล้วก็จะเป็น ไอ พี rating หกสิบหก กันน้ำกันแดดใช้นอกบ้านหรือว่าฝนตกก็เสียบคาไว้ได้แต่ก็แนะนำให้ใช้ในบ้านฝนไม่ตกดีกว่า
น่าจะมองเห็นอยู่นะถ้าเกิดว่าเราเซตเป็นแปดแอมป์เนี่ยนะมันก็จะกระแสไฟนี่ไหลเข้าไปน้อยมากนี่ก็คงที่อยู่แล้วแต่ว่าแปดแอมป์เนี่ยเหมือนกับว่าเราเอาท่อน้ำเนี่ยแต่ว่าให้ท่อมันหุ่นมันนิดเดียวใช่ไหมแปดแอมป์ถ้าเกิดว่าสิบหกแอมป์ยี่สิบแอมป์เนี่ยก็ใหญ่ขึ้นประมาณนี้มันก็ไหลไปได้เยอะขึ้นเนาะแน่นอนเซตไว้นิดเดียวเนี่ยมันก็ใช้เวลานานนะดูยี่สิบสี่ชั่วโมงบวกบวก จนคำนวณไม่ได้แล้วว่ามันจะต้องเท่าไหร่เนาะคือมันเยอะมากๆนี่เราก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมว่าได้หนึ่งกิโลวัตต์ ตอนนี้ก็บวกไปศูนย์เนี่ยเดี๋ยวเราไปเซตให้มันเยอะกว่านี้หน่อยของจริงเนี่ยมันไม่กระพริบนะแต่ว่าในนี้มันกระพริบเนาะอ่าโอเคเปลี่ยนเป็นสิบหกแอมป์เรียบร้อยเดี๋ยวลองมาดูต่อกันหน่อย
ปึ๊บอ่า อันนี้เราก็เอามากด unlock port นะ เพิ่งเปลี่ยนฟังก์ชันตะกี้เลย นี่รอมันคำนวณแป๊บ ลดมาแล้วจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบวกๆกลายเป็น สิบห้า ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้ก็ สิบหก แอมป์เรียบร้อยแล้วสายไฟมันก็ไหลไปเยอะขึ้นเนาะ โอเค ก็แน่นอนมันก็ต้องช้ากว่าตัว station อันเนี้ยมันจะไปได้ถึงประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยนะ แต่ของเราเนี่ยเฟสเดียวก็ประมาณ เจ็ด กิโลวัตต์ แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ถึงหรอก แบบที่เพื่อนๆเห็นอะประมาณ สี่ห้า เนาะ เออ ตัวนี้ก็ได้ประมาณ สาม นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองหัวของเทสลากันหน่อยดีกว่า หนึ่งหมื่น บาท <laughs> อันนี้ก็มีให้กดเหมือนกับตัว Wall Charger เลยนะ เรียบร้อย แล้วก็ว่าสามารถเปลี่ยนอะแดปเตอร์ได้ ตรงนี้ก็คลาสสิกไม่มีอะไรแสดงสถานะนะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ปรับแรงดันทำอะไรเองได้หมดทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ก็โอเค เช็คให้ชัวร์เราทำเองดีกว่า นี่มาดูกันหน่อยก็แมบนี่ ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าได้ สอง กิโลวัตต์ โอ้โห ได้น้อยกว่าตัว แน่นอนตัวนี้มันปรับไป สิบหก แอมป์ได้เนาะ ตัวนี้สเปคมันจะต่ำกว่านะ โอเค ยี่สิบ กว่าชั่วโมงแล้ว โอ้โห เกือบเท่าตัวนี้ที่ปรับเป็น แปด แอมป์เลยนะ ก็ไอตัว Universal Home Charger Gen สอง Emergency ที่มัน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย จะรองรับไฟอยู่ที่ สิบสอง แอมป์นะ มันก็เลยจ่ายไฟเข้าได้น้อยกว่าเนาะ นี่ก็อยู่ที่ สอง กิโลวัตต์ ตัวนี้ก็ สามสี่ กิโลวัตต์เนาะ อันนี้อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ใช้ไปนานๆใช้ตลอดหรือว่าเอากิโลออกก็เป็นพันเลยนะ สองพัน วัตต์ อันนี้ก็ สี่พัน วัตต์ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค ครึ่งๆเลย ราคาก็ครึ่งๆเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวมันมีข้อดีข้อต่างกันเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้เขาก็จะอยู่ที่ สิบ แอมป์เนาะ สองจุดสาม กิโลวัตต์ไฟที่ส่งไปได้ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบหก แอมป์เลยนะ แล้วก็สายไฟจะค่อนข้างหนากว่า อย่างต่ำเลยเนี่ยก็ขอ สองจุดห้า square mil นะครับผม นี่ สิบหก แอมป์ ส่วนอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
Okay.
<laughs> โอ้โห เราต่อด้วย ตามยถากรรมนะครับผม ของเจ้าตัวนี้ที่สายไฟเขาก็จะเขียนมาเลย สามคูณสองจุดห้า square mil นั่นเอง ใช้งานเขาก็จะให้เสียบตัวนี้เข้ากับตัวปลั๊กก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเสียบหัวเนี่ยเข้ากับตัวรถเนาะ เขียวเนี่ยคือใช้งานได้แล้วของจริงไม่กระพริบนะ
Okay.
เห็นในจอมันอาจจะกระพริบ อันนี้คลื่นความถี่ไม่ตรงกัน ใช้งานอยากจะปรับตัวแอมป์หรือว่าตั้งเขาดาวอะไรอย่างนี้ทำได้หมดเลย ก็กดตัวเนี้ยค้างเอาไว้ สาม วิแล้วก็ปล่อย มันก็จะมีให้เลือก power time แล้วก็ ground จะใช้ไม่ใช้เนาะ ของเรานี่ปรับ power อ่ะ กดค้างไว้ สาม วิ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อย เนี่ยก็จะเลือกได้เลย สิบหก สิบ แปด สิบสาม อะไรอย่างนี้ ถ้าจะเลือก แปด เนี่ยก็กดค้างไว้แค่นี้เอง แล้วก็ปล่อย อ่ะเราก็จะได้ แปด แอมป์แล้วเห็นนะ หรือว่าจะตั้งเขาดาวอยากจะใช้เป็นช่วงตอนกลางคืน ใครมีมิเตอร์ ที โอ ยู มาตั้งอย่างตัวนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตั้งไปเลย หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง อ่ะ สอง ชั่วโมงกดค้างไว้ แล้วตัวไฟเนี่ยมันก็จะเริ่มใช้งานหลังจากเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยเห็นนะเขาดาวเรียบร้อยแล้วเป็นไงง่ายเนาะตอนนี้เสียบปลั๊กไปยังก็ไม่มีไฟจ่ายนะ ที่มันเขาดาวเสร็จแล้วเนี่ยมันถึงจะจ่ายไฟออกมานั่นเอง ใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมจ่ายไฟแรงกว่าตัวนี้เฉยเลยกะว่าจะเอาไว้ติดรถนี่แหละจะได้ไม่ต้องยกขึ้นยกลงส่วนตัวนี้เดี๋ยวว่าจะเอาไปใช้ที่บ้านเนี่ยแหละก็เสียบเอาไว้เลยเป็น home charger ก็แนะนำให้เสียบตัวนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยไปเสียบกับรถยนต์นั่นเอง ตัว Mobile Charger เนาะหรือว่า Emergency Charge ใช้งานได้ทุกวันเป็น Daily Use ก็ได้แค่ตัวสายหรือว่าอะไรเนี่ยได้มาตรฐานก็พอแล้ว ถ้าอยากจะใช้เป็น Power Plug หรือว่าสายสองแอมป์ที่แบบตัวนั้นมีอ่ะก็หาซื้ออะแดปเตอร์ตัวเนี้ยก็ สามพัน บาทแล้วนะ <laughs> มาเสียบตัวนี้นะครับผม หรือว่าจะซื้อไอ้นี่อันใหม่เลย สามพัน บาทได้เหมือนกันนี่ก็
Okay.
original ของเขาเนาะผิดพลาดประการใดก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผม อันนี้ไฟฟ้าก็เรื่องละเอียดอ่อนเนาะเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือว่าเราผาดตกบกพร่องตรงส่วนไหนไปก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับผม นี่ก็ หก กิโลวัตต์นะครับผมเกือบเต็ม speed ของแท้นะก็มาดูกันหน่อยว่าสายไฟจริงๆเนี่ยมันจะต้อง หนาแค่ไหนนะดู อุ้ย <laughs> จิ้งจก อ่ะเนี่ยมันก็จะต้องหนาขนาดนี้เลยนะครับผมโคตรหนานี่ก็เป็นวงจรที่ไปยังรถไฟฟ้าเนาะโอเค เดี๋ยว อืมหาหางอกใหม่ได้ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้ก็เกือบเต็ม speed แล้ว เจ็ด กิโลวัตต์หนึ่งเฟสของเรา ได้มา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านไม่มีปัญหา เป็นยังไงกันบ้างตัวนี้ค่อนข้างอัจฉริยะเลยใช่ไหมปรับตัวแอมป์ได้มีสถานะโชว์บอกอุณหภูมิบอกมาหมดเลย มาดูในส่วนของราคากันบ้างดีกว่าคุ้มแน่นอนตัวนี้ สิบหก แอมป์ สามจุดห้า เมตร ตัวสายไฟของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ สามพันสามร้อย นิดๆเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราเลือก ห้า เมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ไฟที่แรงกว่านี้ หรือว่าใช้ที่เป็น power plug เลยเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็เนี่ยจะเท่ากับไอตัว wall charger ของ Tesla แบบ Original เลยเนาะที่ เจ็ด กิโลวัตต์ เพราะมันใช้ หนึ่ง เฟสเหมือนกันตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง เฟส แต่ที่เสียบตัวนี้แล้วมันแรงไปไม่พอ เพราะว่าไอตัวเนี้ยของเราเนี่ยมันเดินไฟมาโดยเฉพาะสำหรับตัวที่ชาร์จเลยนะ สายไฟมันค่อนข้างใหญ่ ถ้าเอาตัวเนี้ยไปเสียบกับสายไฟบ้านหรือว่าใช้ทั่วไปอะไรเงี้ยยังไงมันก็เหมือนกับว่าเราซื้อตัว สิบหก แอมป์นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าจะใช้ตัว power plug เนี่ยก็แนะนำให้เดินไฟแยกมา แล้วก็ใช้ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับตัวของ
Okay.
Tesla แล้วนะ โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับตัว Tesla นี่ราคาดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงทุนมาก หรือว่าที่พักต่างๆเนี่ยอยากจะโปรโมทว่ามีที่ชาร์จรถไฟฟ้าก็เนี่ยซื้อแค่ สามพัน กว่าบาท เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น Type ทู ใช้ได้กับทุกแบรนด์ ไม่ใช่แค่รถ Tesla นะ Ora Good Cat บี วาย ดี ทุกอย่างเลยที่ขายในไทยอะเนาะมาตรฐานเดียวกัน ก็แค่เอาตัวนี้ สามพัน บาทไปเสียบแล้วก็โปรโมทได้เลย เดี๋ยวก่อน ไอ้ตรงที่เราไปเสียบเนี่ยขอแค่เป็นแบบได้มาตรฐานมาแค่นี้ก็พอแล้วนะ อาจจะมีชุดสายไฟแล้วก็เบรกเกอร์แยกมาชุดหนึ่งสำหรับรถไฟฟ้าเนาะโอเค
Okay.
ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย